ddeed shop ร้านรับฟาร์มและจำหน่าย ID All Star Tower Defense X มีบริการรับกด game pass อีกด้วย และยังรองรับ map อื่นๆอีกมากมาย ddeed shop ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ All Star Tower Defense X ในวันนี้นะครับ เรากลับมากันกับอัปเดต 6 ครับ อัปเดตปราสาทและขอบเขตคิมิสึโนะยาอิบะได้นะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาถือว่าเยอะอยู่นะ มีตัวโหมดให้เราลงมาเพิ่มเป็นโหมด Portal ครับ แล้วก็ Trial 4 นั่นเอง เดี๋ยวภายในวันนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดต6ให้ฟังว่ามันมีอะไรกันบ้าง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูแต่จุดนะครับว่าอะไรเนี่ยมันอยู่ตรงไหน และเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นกันเรื่องที่ เอมมันซื้อลิขสิทธิ์ไปกดคนอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกันช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เรามาดูอัปเดตกันดีกว่าครับ โดยจุดแรกนะครับให้คุณเดินมาตรงโซนงูนะครับ เอาจริงๆเนี่ยอีเวนต์เก่ายังไม่เอาออกเลยนะเนี่ยซัมเมอร์อยู่นั่นอยู่เลยนะครับโจโจ้ก็ยังอยู่ต่อนะครับได้อยู่ต่ออีกหลาย patch เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น Portal Shop ครับ Portal ที่เพิ่มเข้ามานะครับจะมีทั้งหมด2 Portal ครับ มี Portal ของโดมาแล้วก็ Portal ของอากาศะนั่นเองครับ โดยเราเนี่ยจะเอาเพชรนะครับไปซื้อ Portal tier 1มา ทีนี้พอเราลง Portal tier 1เนี่ยเราจะมีโอกาส 70%ครับที่จะอยู่ใน Portal วันเดิม หรือว่าจะ 30%ที่จะอัปเกรด tier ของ Portal ไปครับ feel คล้ายๆกับ Portal เกมอื่นเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปก็เป็น Portal อากาศะครับ อันนี้นะครับก็ หลักการเดียวกันทำงานเหมือนกันเลยนะครับ เราก็จะมีได้เหรียญนะครับมาแลกของตรงนี้ด้วยนะครับนี่จากนั้นจะมีอันนี้ Infinity Door ครับจะเป็นคล้ายๆกับตัวธนูของอันนู้นนะครับ ที่จะได้ตัวจากอัปเดตนี้ ก็ สามารถมาแลกได้มี trade hero ให้ครับ ใน Portal อันนี้ 100 นะครับ แล้วก็ในอีก Portal หนึ่งอยู่อีก 100 เหมือนกันนะครับเราก็จะมี skin นะครับ skin อันนี้เป็น skin ให้ตัวโคคุชิโบแล้วก็ อันนี้ทันจิโร่นะ ใช่น่าจะทันจิโร่นะครับ ก็เป็น skin นะครับ เอาเหรียญมาแลกได้ แล้วก็มีพวกของทั่วไปครับ มีทอง มีอะไรอย่างนี้ ปกติเลยนะครับ ทีนี้ครับจะมี unit ประเภทใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ จากปกติมี Unbound ใช่ไหมครับ รอบนี้จะมี Primal ครับ ก็จริงๆ มันคือ Unbound นะครับ ผมเคยได้อ่านแชทของ Discord ช่วงหนึ่ง เขาบอกว่าตัว unit นะครับที่เป็น Unbound เนี่ยมันมีแต่พวกตัวร้ายนะครับ ก็อยากได้ตัวดีบ้าง ก็จะมี Primal เข้ามาครับ เป็นเหมือนกันเป๊ะระดับเดียวกันแค่เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าเป็นฝั่งฮีโร่นั่นเองก็จะเป็นตัวของเรนโงคุนะครับก็อยู่ใน Portal นี้เลย ก็จะมี unit boost นะครับ ใช้ตัวจากด่านมันก็จะได้ buff นะครับ อันนี้ อากาศานะครับเป็นระดับใหม่เป็น Exclusive นะครับ Exclusive เนี่ยเป็นระดับที่ก็คือ Limited Unit นะครับ ก็แค่บอกไว้เฉยว่ามันเป็น Limited หน้าอะไรเงี้ยไม่ได้มาจากแบบ unit ทั่วไป normal obtain 5 star อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูภายในด่านเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูระบบใหม่กันดีกว่าครับ นั่นก็คือการการันตี trade นั่นเอง ตอนนี้นะครับได้มีการเพิ่มระบบการันตี trade มาแล้วครับ ก็ถ้าเราสุ่มไปเนี่ย เราเอาเมาส์มาชี้นะครับที่ buff เนี่ยอย่างเนี้ย All Star เงี้ยผมขาดอีก 995 นะครับ จะได้การันตี ซึ่ง เราเนี่ยจำเป็นต้องสุ่มตัวเดิมซ้ำนะครับ เพราะว่ามันแยกกันก็คือเนี่ยฟิเซอร์เนี่ยผมสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนมันเหลือ 860 แล้ว แล้วทีนี้ผมมาสุ่มตัวอื่นอะไรเงี้ยครับแบบผมจะเอาตัวไหนมาสุ่มดี เอา มิสตามิสตาเคยสุ่มแล้วมั้งแต่ว่ามันเพิ่งเริ่มนับนะครับ ก็เนี่ยมิสตาการันตีผมอยู่อีก 1,000 เลยนะครับ ก็จะ ต้องสุ่มตัวเดียวซ้ำๆนะถ้าอยากได้ All Star คือมันไม่สามารถกระจายได้ ซึ่งผมรู้สึกว่า ก็โอเคแหละเผื่อแบบบางคนแบบอยากกดให้ buff ตัวนี้เล่นๆนี่ครับ แต่มันดัน ดุดได้ All Star มาครับการันตีโดน reset อย่างนี้ก็โอเค แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันกระจายแบบนั้นนะ เพราะว่า ถ้าให้มันเลือกแบบ สุ่มยัดตัวเดียวอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ฟาร์มมาไว้อะไรครับ ก็คือ แบบเสียไปเลยนะครับ pity เพราะฉะนั้นถ้าเลือกสุ่มตัวไหนสุ่มตัวนั้นให้สุดครับจนได้ All Star แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตัวนะครับ ซึ่งฟรีเซอร์ผมอีกยาวเลยครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เกมนี้มี trade reroll ให้ค่อนข้างเยอะเลย ก็เรามาแจกโค้ดด้วยนะครับ ผมจะขึ้นโค้ดในมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดของอัปเดตนี้นะครับ ให้ประมาณ 120 reroll เลยนะครับ หรือว่าคุณจะไปกดจากใต้ description ก็ได้ หรือว่าใต้คอมเมนต์ที่ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดของอัปเดตนี้นะครับ เรามาเริ่มที่ portal ของโดมาดีกว่าครับ อย่างที่คุณเห็นคือแสบตามากๆนะครับ คุณฟัง reaction ผมจากตอนกดเข้าไปครั้งแรกได้เลยนะครับ แม่งเอ้ยสองทางอีกแล้วแสบตาเว้ยเอ้ย นั่นแหละครับ คือด่านมันแย่มากนะครับ เราจะต้องปรับภาพลง ไม่ว่าจะเป็นอาคาสาโดมาครับ มันมีสองทางอีกแล้วนะครับ ก็ ไม่มีใครชอบหรอกครับสองทางมัน น่าเบื่อนะครับแบบใครที่เล่นคนเดียวเล่นโซโล่เนี่ยคือมัน ไม่หนุกเลยนะครับ ที่จะเล่นแบบสองทางอย่างนี้ ซึ่งแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะสุ่มตัว debuff แล้วก็ buff นะครับว่า buff อะไรนะครับ อย่างนี้จะได้แบบเลือกที่จะเอาตัวถูกธาตุไปเล่นได้นะครับ มันจะไม่จำเจนะครับต่อไปครับเรามาที่ด่านอากาศาครับ ก็เหมือนกับด่านโดมะเลย ผมชอบด่านนี้มากกว่าเพราะมันสบายตากว่านะครับผมจะปรับกราฟิก high ก็เถอะ มันไม่ แสงสว่างระเบิดลูกตาแล้วนะครับ เพราะงั้นก็โอเคนะครับ แล้วก็ มันเป็นสองทางนะครับใครก็เบื่อครับไม่มีใครอยากเล่นสองทางกันหรอกครับ ที่เกมนี้มันคนหายนะครับ เพราะว่าสองสามทางในซัมเมอร์นะครับ ใครมันจะอยากเล่นครับหลายๆคน คือความยากของการกดคนเดียวแล้วกดหลายคนเนี่ยมันมีอยู่นะครับ ก็ผมรู้สึกได้เลยว่าถ้าแบบไม่ได้มีตัวชนะท่าเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วยิ่งแบบถ้าได้แบบ debuff ที่มันยากๆเลยครับ มันจะค่อนข้างแอบยากเลยนะครับโอเคครับ นอกจากตัว trial ใหม่ portal ใหม่นะครับ เราก็ยังมี story ใหม่ด้วยนะครับ มีทั้งหมด 6ด่านเหมือนเดิมนะครับ ได้เพชรได้ตัวไอ EXP อันใหม่นะครับ ก็ส่วนมากผมไม่ได้เอา EXP ตรงนี้แล้ว ถ้าต้องการจะ evo พวกตัวใหม่จากเยบานะครับ ก็ต้องมาเคลียร์ story ตรงนี้ไปด้วยนะครับ เพราะมันมี เนี่ยมีไอเทม evo นะครับอยู่ในนี้ด้วยไปนะครับก็จะเป็น NPC mission ตัวใหม่นะครับ ก็จะมี Gray นะครับ อยู่ตรงด้านหลังตรงนี้ ครับนี่ ตรงนี้เลยครับ ก็จะมีของ drop นะครับ โอ้นี่ไง เดี๋ยวเคลียร์ไปแล้วครับ mission 1ได้ตัว Magician Necklace มานะครับ จากนั้นก็มีเพิ่มอีกใช่ไหมใช่เป็นได้เพชรเพิ่มนะครับ มี2 mission ก็สามารถเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับ คุณคงจะเห็นครับตรงบริเวณฝั่งขวาเลยครับว่ามันมี pass นะครับ ผมเก็บไว้ด่าเลยครับ ก็คือ โอเค เรามีระบบ Battle Pass เข้ามานะครับ อันนี้ทุกคนเคยเห็นหลายเกมมาแล้วครับ Tower Defense หลังๆเนี่ยทำ Battle Pass กันเยอะมาก เราจะได้ EXP นะครับ จากอะไร จากการทำ quest ครับ มันจะมี quest หมวดใหม่เข้ามาเป็น quest SP นะครับ SP Weekly SP Monthly นะครับ SP Daily ตรงนี้จะให้ตัว Star Pass นะครับ ก็คืออัน EXP ใน pass นี่ แต่คุณดูครับ ให้น้อยมากนะครับ ให้น้อยนะครับ คุณดูเดี๋ยวใช้เท่าไหร่ได้หนึ่งเนี้ยมันก็อ่ะถ้าเคลียร์แบบ monthly ได้เยอะหน่อยได้5เวลได้5เวลแต่ว่าแบบผมรู้สึกว่าแบบมันไม่มีความจำเป็นเลยที่แบบต้องมาแยกหมวด mission เพิ่มอีกอะข้อดีคือโอเค เรามีจุดได้เพชรเพิ่มนะครับ แต่มันก็โอเค มันยังดีตรงที่เราลง story เนี่ย ด่านหนึ่งมาได้ 0.1 นะครับ 0.01 XP นั่นเองครับ ก็ถ้า AFK spam อะไรเงี้ยไปก็น่าจะได้เวลอยู่ครับ แต่ก็คือถ้าเกิดลงปกติมาเราไม่ได้ไปลงเคลียร์ mission พวกเนี้ยแบบลง story ทั่วไปอย่างเดียวเลย นะครับ ก็ ยากนะครับ เนี่ยลง story hard หนึ่งครั้ง อันนี้น่าจะง่ายสุดละนะครับให้ 0.5 นะครับ แค่ลง hard เอง นะครับ อย่างมากก็วันละ2เวลนะครับ ซึ่งมันน่าจะอีกยาวนานเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เล่นแบบจริงจังมากอะไรเงี้ยเก็บยากมากครับตัว pass ตัวนี้ แต่ว่ามันจะมีพวกตัวละครด้วยนะในนี้แบบ pass ทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็จะไม่เอากลับมานะ ถ้าตามที่เขียนไว้ มีของเยอะนะ มีของอีบัวมั้งอันนี้ ไม่ก็ เป็นพวกค่านะครับ ไม่มี reroll เลยนะโอเค66ขึ้นมา66 68 6โอเคเพิ่งมายัดนะครับเพิ่งเอามายัดโอเคเข้าใจได้อยู่ ให้เยอะอยู่นะครับ ถ้านับตั้งแต่เวล66ขึ้นมานะเอาของฟรีแล้วกัน60มีทั้งหมด60อัน นะครับที่เป็น reroll ฟรีแล้วก็อันนี้ก็ได้ครับ17นะครับ17 17 17 17นะครับก็ให้หลักร้อยนะครับถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ตัวละครนะครับมีเคปาจินะครับได้เป็นของฟรีแล้วก็ได้เป็นเคปาจิเหมือนกันนะผมลืมชื่อตัวละครไปแล้วอุโนฮานะนะครับนี่อุโนฮานะราคา premium pass นะครับอยู่ที่799 Robux นะครับโอเคเรากลับมากันใน Discord ดีกว่าครับจะได้มาไล่ทีละอย่างเลยในโน้ตนะครับก็อันนี้ผมอธิบายหมดแล้วครับถึงตรงนี้เลยนะครับก็เป็นพวกตัวละครใหม่ด่านใหม่มีอะไรบ้างนะครับอยู่ตรงนี้หมดแล้ว นะครับ นี่ก็จะมีอันนี้ต่อนะครับเพิ่ม setting นะครับในเกมครับที่คุณสามารถปิดตัวเอฟเฟกของ trade ได้นะครับที่มันจะชอบเปลี่ยนสีครับบางทีได้เจสิตมา skill โจมตีเป็นสีเขียวที่คุณสามารถเอาออกได้นะครับทีนี้ครับก็จะมีระบบใหม่เข้ามาครับเป็นระบบ UI นะครับก็คือ เนี่ยคุณอยู่หน้าต่าง unit ของคุณใช่ไหมคุณสามารถเลื่อนลงมาดูได้ครับว่าโอ้วางเท่าไหร่ นะครับซึ่งอันนี้ดีมาก นะครับ damage เท่าไหร่นะครับเราสามารถเลือกดูได้ด้วยครับว่าอัปเกรดเต็มแล้วจะ damage เท่าไหร่นะครับแบบตัว All Star เขาก็คิดคำนวณให้แล้วเหมือนกันนะครับว่า damage รวมอยู่ที่เท่าไหร่ระยะเท่าไหร่นะครับราคาอัปเกรดรวมเท่าไหร่ นั่นเองครับ แล้วก็ภายในเกมครับถ้าเกิดคุณสังเกตเนี่ยมันจะมีเรื่องของ health bar เข้ามานะครับก็จะบอกว่าunit ตัวเนี้ยอีกกี่ฮิตนะครับจะโดน stun นั่นเองครับที่เหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของ unit ใหม่นะครับก็มีหลายจุดมากครับเพิ่มเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับมีตัวนี้ นะครับ Minish นะครับอยู่ใน pass แล้วก็มี Miracle Marker นะครับก็อยู่ใน pass นะครับ Maniac นะครับเคนบาจิแล้วก็อุโนฮานะนะครับ Bot Queen นะครับอยู่ใน pass ก็ใน pass จะมีทั้งหมด 4 ตัวนั่นเองครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เข้ามาใน patch นี้นะครับก็จะเป็นตัวจากคิเมสึโนะยาบะนะครับภาคปราสาทไร้ขอบเขตก็จะมีอาคาสะนะครับแล้วก็ชิโนบุซึ่งก็จะมีให้แลกการันตีอยู่นะครับต่อไปก็จะเป็นอันนี้ นะครับเซนิสึนะครับ ก็เซนิสึจากตู้นะครับกาคุไคนะครับมาจากตู้นะครับแล้วก็จะมีทาจิโร่นะครับแล้วก็ตัวของเรนโงคุนะครับที่เป็น Primal อันใหม่เข้ามาก็จะมีโดมานะครับที่ drop จากตัวของ Portal เลยนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดต 6 เดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่องดราม่าเกมนี้ดีกว่าครับว่ามันไปทำเรื่องอะไรกันมาอีกนะครับก็โอเคนะครับผมว่าหลายคนน่าจะรอช่วงนี้มากกว่าสรุปอัปเดตของ ตัว All Star นะครับก็ล่าสุดนะครับตัว Anime Vanguard นะครับโดนลิขสิทธิ์ในตัวละครนะครับจูสึไคเซ็นนะครับให้โดนเอาออกนะครับจาก DMCA นั่นเองก็ DMCA เนี่ยครับมันเป็นกฎหมายของลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ซึ่ง ถ้าหลายคนที่เล่น Tower Defense มาเนี่ยครับก็น่าจะคุ้นเพราะว่าตัว map Anime Adventure เนี่ยครับเคยถูกปิดตัวลงเพราะว่าเรื่องของลิขสิทธิ์ตรงนี้มาแล้วครับ ในเคสนั้นเนี่ยก็คือทางเกมแฟมนะครับได้เข้าซื้อลิขสิทธิ์ของ My Hero Academia ครับแล้วที่นี้นะครับก็เอาลิขสิทธิ์ My Hero Academia เนี่ยมาบังคับใช้นะครับในการ สั่งลบคอนเทนต์นะครับที่เกมไหนเนี่ยที่มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ My Hero Academia เนี่ยคือโดนออกหมดเลย ก็เกมแฟมนะครับเขาเป็นหัวเจ้านะครับของตัว All Star อยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ All Star เนี่ยไม่โดนไหลนะครับมันก็ยังอยู่มายาวนะครับไม่มีปัญหาเลยเลย แต่ AA นะครับก็คือโดนปิดนะครับ เพราะว่าใช้ ลิขสิทธิ์ของ My Hero Academia นะครับ ก็เลย โดนเก็บไปนะครับ ซึ่งมันก็เกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับณล่าสุดนี้เลยนะครับเพียง 2-3 วันมานี้นะครับ ตัว Anime Vanguard นะครับโดนลิขสิทธิ์จากตัวละครยูสึไคเซ็นนั่นเองครับ ก็ได้มีการลบตัวละครออกนะครับเอาโมเดลออกอย่างนี้ครับเพื่อที่จะ remodel ใหม่นะครับ นั่นก็ตอนนั้นคนแบบว่า เอ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ บางทีอาจจะเกิดจาก ลิขสิทธิ์จากตัว anime เองหรือเปล่า เพราะว่า ช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับ Roblox นะครับเขาเปิดให้ ใช้ลิขสิทธิ์ anime ได้เยอะขึ้นแล้วครับ เพราะว่ามันมีอะไรที่แบบ collab กับ Roblox เยอะมาก Blue Lock มีโอ Squid Game ยังมี collab แบบ Official ได้เลยครับ แบบให้ Roblox เซ็นไว้แล้วก็ไปขอลิขสิทธิ์จาก Roblox อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ในการเอามาทำ มันก็จะเพิ่มความหลากหลายนะครับ ให้กับการนำคอนเทนต์มาสร้าง Roblox เยอะขึ้น เนี่ยหลายคนก็จะคิดเชิงนั้นว่า เออ เพราะว่า Roblox co กับตัวจูสึไคเซ็นหรือเปล่า แต่ว่าล่าสุดวันนี้ครับ พอเราได้ไปดูประกาศจากตัวของ All Star Tower Defense X นะครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่า All Star Tower Defense X ของเรานะครับ สามารถใช้ลิขสิทธิ์จากคิเมสึโนะเยบะแล้วก็จูสึไคเซ็นได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าได้มีการเข้าซื้อตัวลิขสิทธิ์มาใช้เพื่อคอนเทนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลายคนก็ชี้ชัดเลยว่า โอ้โห นี่มันเหมือนกับรอบนั้นเลยนี่นะที่แบบว่าลิขสิทธิ์ anime เรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาปิดอีกเกมหนึ่งแต่ว่าทีเนี้ย Vanguard ก็ยังไม่โดนอะไรนะครับ เพราะว่า เอาคอนเทนต์พวกที่เกี่ยวกับอะไรเงี้ยออกไปก่อนที่จะโดน strike มั้งครับ ตัว Vanguard เองเนี่ยก็เลยรอดนะครับไม่ได้โดนปิดหรือว่าโดนอะไรณเวลานี้นะครับ ก็ ถ้าเรามาคุยว่ามันน่าเกลียดไหมเอาตรงแต่มันก็ เป็นอะไรที่ดูน่าเกลียดยอดผู้เล่นสู้ไม่ได้เลยนะครับคอนเทนต์เราทำมา 3-4 อัปเดตนะครับ ก็ ไม่มีใครเล่นคนเล่นตกลงทุกอัปเดตนะครับ รอบล่าสุดมีการตีให้แต่การตีระบบมันก็ดูไม่น่าสนใจเลยขนาดนั้นเพราะมันงกมากเลยนะครับ ก็ ใช้วิธีเหมือนเดิมนะครับ ไปไล่ปิดเกมคนอื่นนะเพื่อให้เขามี option ในการเล่นน้อยลง ให้มาเล่นตัวเกม All Star แทน คือรอบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ผลแบบนั้นนะครับ เพราะว่า มันดูน่าเกลียดไปนะครับ ถามว่า All Star ผิดไหมไม่ผิดเลยนะครับ เพราะว่าการบังคับใช้เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ย คือ All Star เนี่ยมี anime อะไรเยอะมากเลย แต่มีแค่ 2 เกมนี้นะครับที่ ขอลิขสิทธิ์ไว้ มาตรงนี้แหละ มันก็จะดูไปว่า เออ เกมตัวเองก็ไม่ได้แบบว่าไอ้นี่แท้หมดทุกอย่างนี่หว่าอะไรอย่างนี้นะครับ จะมาไล่บังคับใช้ลิขสิทธิ์เนี่ยก็ ออกจะดูน่าเกลียดไป นะครับ ว่ากันตามตรงเนี่ยเกม anime Tower Defense ไม่มีอะไรที่มัน Official ลิขสิทธิ์มากหรอกครับ นอกจากช่วงหลังๆมาเนี่ยที่เขาพยายาม นำเข้ามา co กับ Roblox ที่นมเล่าไป นะครับ เลยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่ใช่เกมแท้ทั้ง 2 อันเลย ทั้ง Vanguard แล้วก็ All Star เพราะฉะนั้น ถ้าจะแบบ มีแค่ลิขสิทธิ์ 2 เรื่อง 3 เรื่องก็ได้ นับ My Hero ด้วยก็ได้ มีลิขสิทธิ์2เรื่อง 3 เรื่องเนี่ย แล้ว คิดว่าตัวเองถูกต้องนะครับ ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าข้าง Vanguard นะครับ เพราะมันก็ นะ Tower Defense anime มันเป็นอย่างนี้มานานอยู่แล้ว ถ้าถามว่าแล้วมันมีเหตุผลอะไรล่ะ เขาถึงต้องยอมทำถึงขนาดนี้เลย เอาตรงๆเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ารายได้ที่ Developer เนี่ยสามารถสร้างได้จาก Roblox เนี่ยมันถือว่าเยอะ มากๆเลยครับ ถึงแม้ว่าค่าเงินที่เขาได้เนี่ยมันจะเป็นค่าเงิน Robux นะครับ แต่ว่าพอแปลงมันเป็นเงินจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะครับ ผมเคยเห็นตอนช่วงที่มีข่าวเกี่ยวกับจำชื่อเกมไม่ได้แล้วนะครับ เป็น Tower Defense สักอันหนึ่งนะครับที่เขาแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องยูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ที่แบบมีดราม่าแบบจ่ายเงินพนักงานไม่ตรงอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ผมเห็นยอดตรงนั้นตกใจเลยครับว่าเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่า dev Roblox เขาจ่ายค่าแรงกันเป็น Robux นะครับ มีข้อมูลนะครับที่หาได้เร็วที่สุดนะครับ ก็คือตรงจากช่องที่เขาเป็น dev เกมเองเนี่ยแล้วก็ออกมาเปิดเผยยอดรายได้นะครับ ยอดผู้เล่นเกม visit ประมาณแค่ 400,000เองนะ visit นะแค่แบบไม่ใช่แบบว่าเล่นพร้อมกัน 400,000 มีคนเคยเข้ามาในแบบนี้ 400,000 คนนะครับ รวมกับพรีเมียมนะครับคนผู้เล่นพรีเมียมที่เข้ามาเล่น รวมกับยอด game pass อะไรเงี้ยรวมๆในนั้นเนี่ยครับ เขาสามารถสร้างรายได้ไปประมาณ 3,000 4,000 ดอลถึงเกือบ 5,000 ดอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นยอดที่เยอะ แล้วทีเนี้ยลองเอาไปดูกับเกมใหญ่ๆแบบพวกนี้ดิ พวก Tower Defense เนี่ยที่มันมียอด visit แบบหลักล้านเนี่ยครับ คุณว่ารายได้ตรงนั้นมันจะขนาดไหน นะครับ คือเขาค่อนข้างจะมีเงินเยอะเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบเรื่องของการลงทุนเพราะแบบเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ มีเรื่อง dev มีเรื่องทีม staff มีคนทำสคริปต์ คนทำโมเดลอะไรเงี้ยเยอะแยะจ่ายไปหมดแต่พอคิดรวมๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับในเรื่องของการทำรายได้ตรงนี้ มันเลยเป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยครับที่ต้องทำให้เกมตัวเองอยู่รอดนะครับ อาจจะใช้วิธีอย่างนี้ด้วยการที่เคลมลิขสิทธิ์จากเกมอื่น เพื่อที่จะให้เกมตัวเองมีคนกลับมาเล่น มันก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับที่สามารถ ใช้ได้แหละ นะครับ ก็ น่าจะ มีประมาณนี้นะครับณเวลานี้ ต้องรอดูอีกครับว่า จะมีท่าทีอะไรเกิดขึ้นต่อไปไหม แต่ในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีอะไรอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า Roblox ในข้างเปิดเรื่องลิขสิทธิ์แบบจริงจังแล้ว เพราะว่ามี Official หลายอันมา co ด้วยนะครับ ก็จะมีมานี้ครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ และสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้า